เอาถือโอกาสสวัสดีนะครับนะ สวัสดีนะครับท่านที่เข้ามานะครับ วันนี้พบกันตอนเช้าๆนะครับ ตลาดนัดวัวเพนียดเช่นเคยนะครับนะ วันนี้คึกคักนะครับ วันเสาร์นะ เดี๋ยวผมให้ชมนะ ผมจะให้ชม เนี่ยครับ เช้าๆ วันเสาร์นี่ก็จะคึกคักหน่อยนะ พอดีวันอังคารที่แล้วผมไม่ได้เข้านะ ก็วันนี้มีฝนนะครับ และมีฝนตก ตกนิดหน่อยนี่ วัวเข้า ดูวัวเข้า เดี๋ยวจะเช็คราคาให้นะครับนะ เดี๋ยวดูราคา เช็คราคา อาจจะวันนี้ให้นะครับ ดูกันนะครับนะ ดูวัวเข้าก่อน เช้าๆ วัวเข้า สวัสดีนะครับนะ ท่านที่เข้ามา แล้วก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับนะ ได้ยินเสียงไหม เสียงชัดเจนหรือเปล่านะ ตลาดนัดวัวควายเพนียดวันนี้ วัวเข้ากำลัง ผมกำลังจะดูให้นะ มาเริ่มกันที่ราคาควายดีกว่านะครับนะ ลูกควาย ลูกควาย มีลูกควายเนี่ยสองตัวนั่น ควายรุ่น อย่างนี้ร้องไปเจอเท่าไหร่ครับ ร้องไปเท่าไหร่ 13,000 กับ 9,000 นะครับนะ 9,000 ก็คู่นี้ก็ 22,000 <laughs> นี่ต่อรองได้ด้วยนะครับนะ ต่อรองได้ ตัวผู้ เอาไปเลี้ยงไว้ขุนก็ได้ เลี้ยงไว้ดูเล่นก็ได้นะครับนะ ช่วงนี้วัวควายราคาถูกนะครับนะ ไม่แพง น่าซื้อ ครับ ซื้อไว้ดูเล่นก็ยังได้นะ แล้วผลสุดท้าย ขายมีกำไรอีกต่างหากนะ <laughs> สนใจนะครับนะ 22,000 ต่อรองได้ด้วยนะ ต่อรองได้ด้วย ฝากเบอร์ไว้ไหมครับ สะดวกไหม เบอร์ 087 831 7289 นะครับนะ สนใจติดต่อมาได้นะ แล้วก็ถ้าสนใจเขายังขายไม่ได้ก็ติดต่อมาได้อีกนะครับนะ ครับ ตลาดนัดวัวเพนียดเปิดทุกวันเสาร์ แล้วก็วันอังคาร ขอบคุณมากนะครับนะ มีอะไรก็ค่อยๆ ดูกันไปนะครับนะ อย่ารีบร้อน เห็นไหม พ่อค้ากำลังขึ้นดูกัน วันนี้วัวโครงเข้าเยอะนะ วัวโครงเข้าเยอะ วัวโครงเข้าเยอะ ได้ไม่กี่ตัวอาทิตย์วันนี้
ยังครับยัง
ได้ไม่ได้มาเหรอ
มา
นี่เหรอ ตัวนี้เหรอ อ๋อข้างหลังนี่เหรอโอ้นี่ฝูงหนึ่งเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเขาขาประจำเนี่ยเขาจะมาตลาดนัดวัวควายพะเนี่ยคือประจำ
ผมเนี่ยยก8,000เนี่ย
ตัวละ 8,000 นะครับเนี่ยเห็นไหมดูเผื่อผมถ่ายให้ดูนะถ่ายให้ดูดีๆ 8,000 ดู ตัวผู้ล้วน 8,000 บาทนะพอหาได้นะ มีอยู่5 ตัว ดูนะครับนะ รายละ 8,000 มาเลยเห็นไหม รุ่นตะกอเขาเยอะนะครับนะรายละ 8,000 8,000 ต่อรองได้อีกด้วยนะ ดูครับ ค่อยใจเย็นๆเดี๋ยวผมจะหาสวยๆให้ หาดูสวยๆให้ FC ดูหน่อยนะครับนะ นี่ได้2ชั้นเลยเนี่ย พ่อพันธุ์คุมฝูง แล้วก็เป็นวัวขุนด้วย เดี๋ยวจะหาดูสวยๆให้ หาดูสวยๆให้ มีแตงโมขายอีกด้วย อันนี้ตัวเมียใช่ไหมครับเนี่ย โอ้นี่ตัวเมียเนี่ยนะ วัวรุ่นใช่ไหม วัวสาวแม่ลูกโอ้นั่นตัวแม่แม่ ลูกแม่ลูก
สาว KF ตัวเล็ก
อันนี้ลูก KF นะครับนะ
ใช่ตัวเล็กตัวเล็ก
บาแมน ตัวเล็กด้านโน้นใช่ไหม อ๋อ เดอะล็อก โอ้นี่มี3 ตัววัวสวยวัวสวยวัวเลี้ยง
เดี๋ยว
เนาะ กันลูก75ดูได้นะ แม่จะเป็น ไม่เป็นไรที่เชือกก็เป็นอุปกรณ์ มาที่นี่ได้ครบทุกอย่างเลย อุปกรณ์มีกากน้ำตาลด้วยนะครับนะ
จุดยา
หมด เนี่ย วัวเลี้ยง อันนี้เป็นไทยใหญ่ผสมบราหมันนะ ไกลๆแล้วนะ แต่รุ่นลูกเขานี่จะเป็นลูกผสมแล้วนะเห็นไหม แม่ หมอนี่กำลังต่อกันใช่ไหมครับเอาต่อ ผมจะไม่ขัดจังหวะ ลูกค้าเขากำลังต่อกันอยู่นะครับนะ ไปลูกค้าเขากำลังต่อกันอยู่ เอาออกมาดูหลังๆนะครับนะด้านหลัง จะเป็นวัว นี่ วัวโครง วัวนาง นี่วัวโครงนี่วัวโครงมาดูวัวโครงกันครับเนี่ย โครงใหญ่ นี่ของวัวโครงครับเนี่ย วัวโครงเนี่ยพอหาซื้อได้นะครับตลาดนัดวัวเพนียดวันเสาร์กับวันอังคารนะครับนะ ก็ซื้อได้ แม่ใหญ่ร้องไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย26ต่อรองได้ใช่ไหมไซส์ก็ประมาณ แม่ลูกใช่ไหม แม่เปล่านะวัวโครง26ต่อรองได้นะครับเนาะ พอมีนะครับวันเสาร์กับวันอังคารเนี่ยมาหาได้นะครับนะ FC สนใจอยากจะได้วัวโครงมา วันนี้วัวโครงเข้าเยอะด้วยนะครับนะ เยอะ วัวโครงวัวสาว แล้วก็วัวรุ่น เนี่ยระดับนี้26,000ลองไว้ สนใจก็มาต่อได้นะครับนะ มาต่อได้ แล้วนี่มาดูบามันลูกผสม สีขาว เป็นลูกผสมนะครับนะ เดี๋ยวผมจะเช็คราคาให้นะครับ เช็คราคาให้ นี่อย่างนี้แดงเนี่ย อันนี้ลูกผสม บามันนะครับนะ นี่พ่อพันธุ์คุมฝูงได้เห็นไหม อย่างนี้พ่อพันธุ์คุมฝูงได้ เขาขายไปแล้วเขาขายไปแล้ว ก็ทำพ่อพันธุ์คุมฝูงได้เนาะอย่างนี้เนาะ
ครับผมครับ รอครับรอ
ขุนก็ได้ทำพ่อพันธุ์คุมฝูงได้ ก็ ขายได้ทั้งเนื้อขายได้ทั้งพ่อพันธุ์นะครับ ตลาดนัดวัวพะเนียดเนี่ยพอหาได้นะครับมาหาได้นะครับนะเปิดทุกวันเสาร์ และก็วันอังคารนะครับ นี่วัวโครงเห็นไหม ดูวัวโครง วันนี้วัวโครงเข้าเยอะนะครับนะ ไซส์ใหญ่ๆไซส์ ขุนได้400กว่ากิโลขึ้น
เดี๋ยวไปดู
นี่วัวโครงไซส์โตๆพอมีนะครับนะ ราคาก็ไม่ค่อยแรงแล้วครับนะ พอเลือกซื้อได้ตลาดนัดวัวควายพะเนียด
แม่700สามแม่สามลูก เนี่ยน้อง
นี่แม่ลูก
สามแม่สามลูก27,000
แม่ละ27,000
22,700
อ๋อ22,700ใช่ไหมแม่ลูกนะเนี่ยแดงด้วยเอ้าเนี่ย หน้าแปะสีขาวนิดนึงนะ ใช่ไหม แม่ละ22,500 22,700
เฮ้ยมึงกลับก่อนเลย ทำไมคนกิน
หาซื้อได้นะครับนะตลาดนัดวัวควายพะเนียด
แล้วไปขาดทุนเงินขายด้วย
นี่เห็นไหมพ่อค้าบอกไม่ขาดทุนขาย เลือกซื้อได้เลยนะครับนะ พ่อค้าเนี่ยบอกว่าไม่ขาดทุนขายเลย วันนี้ผมจะพยายามจะไลฟ์สั้นๆนะครับเพราะว่ามันมีงานวัดแล้วก็มีเพลงขึ้นมาเดี๋ยวมันจะ มีเพลงขึ้นมา โอ้เนี่ย วันนี้วัวโครงเข้าเยอะนะครับวันนี้ วัวโครงวัวนางวัวแม่ลูกเข้าเยอะเนี่ยพ่อค้ากำลังต่อรอง กำลังคึกคักเลยใช่ไหม กำลังคึกคักกำลังคึกคัก
ป๋า
เอาสวัสดีครับ
ตามดูคลิปตลอดเลย
ครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ วันนี้ JFC ใช่ไหมนี่วันนี้ JFC ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับครับ
ครับ มานะครับวันเสาร์กับวันอังคารนะครับนะพอมีครับ พอมีครับ นี่นะครับนะ นี่ครับ ขอทางรถหน่อยครับขอทางรถหน่อย ตลาดนัดวัวก็แคบหน่อยนะ ต้องระวังนะสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงทิศขายได้ยัง
ได้สองตัวครับ
อ้าวได้ใช่ไหมพอขาย FC มาครับ สนใจอยากจะเข้ามาซื้ออยากจะเข้ามาขายก็ได้นะ ก็จะมาไลฟ์สดทุก วันนะครับนะ ครับนี่วัวโครงครับเนี่ย วันนี้วัวโครงเข้าเยอะนะครับนะ แล้วเนี่ยร้านอุปกรณ์มีทั้ง เหล็ก ลวดช็อตเป็นวัวโครงนะครับนะก็พอเข้ามาหาซื้อได้นะครับนะ วันนี้วัวโครงเข้าเยอะนะครับนะ อย่าลืมนะครับวันอังคารกับวันเสาร์ อยากได้วัวก็มาที่ตลาดนัดวัวควายเพนียด เท่าไหร่นะอาจารย์ 17,000
40,000ครับ
ตัวเดียวนี่นะ
ครับผม
ตัวเดียวนี่ 40,000
งูได้ขายเลย
ทำพ่อก็ได้มั้งเนี่ย
ตัวผู้25
ผมเอาไปทำพ่อก็ได้นะ
ต่อเลยเสียต่อเท่าไหร่ต่อเลย
เดี๋ยวเอาเนี่ยเห็นไหม
3 ตัวเลยก็ได้
ยกรถแล้ว
ต่อเลยเสียไม่ต้องเกรงใจ
สามตัว เห็นไหม
225 200ก็มี
มีเยอะนะ เนี่ยราคาร้องไว้ 40,000 ไอ้ ชาโลเล่นะครับนะ มีชาโลเล่มีโฮลสไตน์ฟรีเชียนใช่ไหม
ต่อเลยครับ
ตัวผู้ สนใจต่อรองได้อีกนะครับนะ ก็ตลาดนัดวัวเพนียดเนี่ยครบเครื่องนะครับนะ โอ้วันนี้วัวโครงเยอะครับ วัวโครงเข้าเยอะ เอาวันนี้ครอบครัวจ่าบอยครับก็กำลังกินข้าวเลยครับสวัสดีครับ ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยววันนี้มีควายใหญ่นะแม่ลูกด้วยเนี่ยแม่ลูกใช่ไหมครับ แม่ลูกเนี่ยเห็นไหม ตลาดนัดวัวควายเนี่ยเลือกซื้อได้เลยนะครับไม่ว่าวัวไม่ว่าควายเยอะครับนะ อันนี้ของจ่าบอยเขาครับเนี่ย ราคาเท่าไหร่ครับแม่ลูกเนี่ย
แม่ตัวเดียว38
แม่ตัวเดียว38ถ้ายกลูกด้วย
ลูก 17,000
โลก 17,000เนี่ยจะแยกให้เลยนะครับนะก็รวมมานะครับ 38,000กับ 17,000นะ ตลาดนัดวัวเพนียดเนี่ย มีครบเครื่องนะครับนะไม่ว่าวัวและควายนะ โดยเฉพาะของจ่าบอยเนี่ยเขามีทั้งวัวมีทั้งควายนะขายอยู่ประจำที่นี่ รับประกันทุกอย่าง ซื้อไปนะครับนะ
ลำปีผมยังขายได้
นี่ก็ของเสี่ยพรนะครับเนี่ยเห็นไหม ผมถ่ายสดให้นะครับนะ ไลฟ์สดให้ เอาเลยครับเอา ต่อรองกัน
เฮ้ยขายเดี๋ยว 1700 ขาดเลย
สำหรับคลิปนี้ก็จะถือโอกาสลาท่านนะครับเนื่องจากว่าเขาจัดงานวัดเดี๋ยว จะมีเพลงเข้ามานะครับนะ แล้วมันจะผิดลิขสิทธิ์เขานะ